สนใจนะคะส่งผ้านะคะมาให้ทางร้านตัดให้ยินดีมากๆคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่ลำพูนนะคะคุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะส่งผ้าไหมนะคะจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะมาให้ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้เยอะเลยคุณลูกค้าขารอบนี้นะคะจัดหนักจัดเต็มเพิ่มเติมอีกสามผืนเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะรอบนี้บอกว่านะคะตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะผ้าถุงติดซิปข้างแบบป้ายเปิดได้เลยคุณลูกค้า
อำเภอศรีรัตนะนะครับ
อ๋ออยู่อำเภอศรีรัตนะขอบพระคุณค่ะพี่จ๋าคุณพี่ลำพูนนะคะอยู่อำเภอศรีรัตนะนะคะจังหวัดศรีสะเกษคุณลูกค้าขาบอกว่าตัดผ้าถุงนะคะแบบสำเร็จเนาะป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะรอบเอวสามสิบสี่สะโพกสี่สิบความยาวสามสิบสี่นิ้วนะคะแล้วก็แอบเขียนส่วนสูงมาให้ด้วยน่ารักมากๆนะคะส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนได้จ้ะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะวันนี้นะคะส่งมาสามผืนเลยวันนี้นะคะส่งผ้าไหมสวยๆนะคะมาสามผืนนะคะให้ร้านเราตัดให้ราคาค่าตัดราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นผ้าไหมแบบนี้คุณลูกค้าขาราคาค่าตัดราคาผืนละ หนึ่งพัน บาท